พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายพลากร สุวรรณรัตน์ องคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เชิญสิ่งของพระราชทานประกอบด้วย เสื้อกันหนาวและถุงยังชีพ ไปมอบให้แก่ประชาชนที่เป็นสมาชิก ในโครงการตามพระราชดำริ ในพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ โรงเรียนบ้านขุนแตะ ตำบลดอยแก้ว อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกันนี้ได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามผลการขับเคลื่อนโครงการ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพื้นที่อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายประจนปรัชญ์สกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนายวรญาณ บุญราช รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายยุทธพงษ์ชัยสอน นายอำเภอจอมทอง ส่วนราชการต่างๆ และประชาชนในพื้นที่ ร่วมให้การต้อนรับ